คุณสามารถให้ Tiktok ตรวจคลิปให้ว่าถูกกฎไหมก่อนโพสต์ขายสินค้าได้แล้วนะครับทำตามนี้เลยผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ มาที่ Tiktok ของคุณนะครับ จิ้มตรงตะกร้าสินค้าครับปึ๊บ แล้วก็มาจิ้มตรงแถบเทาๆตรงนี้ครับปึ๊บ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ ดูตรงชุดเครื่องมือ TikTok Shop ครับ เลื่อนไปทางขวาปึ๊บปึ๊บ จะเจอคำว่าการตรวจสอบวิดีโอล่วงหน้าจิ้มเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดตรวจสอบตอนนี้เลยครับผม มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ การตรวจสอบวิดีโอล่วงหน้ามาที่ขั้นตอนที่หนึ่งครับ อัปโหลดคลิปวิดีโอของคุณเข้าไปเลยครับ ก็กดบวกครับปึ๊บ ผมก็จะไปหาคลิปที่ผมเก็บเอาไว้นะครับ ผมก็เอาคลิปเข้ามาแล้วเป็นคลิปขายหนังสือของผมนะครับผม อันนี้ทำขึ้นเพื่อสำหรับสอนคลิปนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ต่อมาครับเชื่อมโยงสินค้าเราก็เอาสินค้าที่เราเราจะขายนะครับ มาให้เขาตรวจกดเครื่องหมายบวกเลยครับปึ๊บ อย่างผมจะขายหนังสืออันนี้นะครับ ผมก็เลือกที่หนังสืออันนี้เลยครับ กดคำว่าเชื่อมโยงครับ เพิ่มสินค้าหรือไม่อ่ะเพิ่มครับปึ๊บ มันก็จะกลายมาเป็นหน้านี้นะครับ เราก็ดูเลยว่าอ่ะวิดีโอที่เราจะให้ตรวจสอบคืออันนี้นะ สินค้าที่เราจะให้ตรวจสอบคืออันนี้นะ เนื้อหาเรากับสินค้าเรามันถูกต้องตามนโยบายไหมนะ กดตรวจสอบเลยครับปึ๊บ ผลลัพธ์จะพร้อมใน สิบ นาทีนะครับ ไปที่รายการวิดีโอของคุณเพื่อดูอัปเดตอ่ะเราก็กดเข้าใจแล้วครับ อ่ะแล้วเราก็รอได้เลยครับ เขาก็จะขึ้นว่าการตรวจสอบเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการครับผม ถ้า Tiktok ตรวจแล้วไม่พบปัญหาคุณก็สามารถโพสต์ได้เลยครับ หรือคุณจะคลิกปุ่มนี้ดูผลลัพธ์ครับปึ๊บ เพื่อให้มันดูผลลัพธ์แบบใหญ่ๆขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ดูตรงรายละเอียดครับ เขาก็จะบอกว่าไม่พบการละเมิดชัดเจนนะครับ แต่เขาก็ยังบอกว่าเครื่องมือนี้เนี่ยอาจตรวจไม่พบการละเมิดทั้งหมด โปรดอ่านนโยบายของเราเพื่อลดความเสี่ยงในการละเมิดนะนะครับผม สมมุติว่าเรามั่นใจว่าเอ้ยคลิปนี้เนี่ยตรวจเบื้องต้นแล้วมันก็ไม่มีการละเมิดอะไรนะครับ เราก็กดโพสต์ได้เลยครับผม
หากใครอยากเรียนคอร์ส Facebook TikTok Shopee สำหรับมือใหม่แบบส่วนตัวกับผมก็มาคุยกันได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ